รวมยาเพลี้ยตัวเก่งตัวขายดีของร้านนะคะ ลูกค้าทั้งคู่เลยค่ะ เลือกใช้ยังไงลูกค้าขาเบื้องต้นเลยนะ ทั้งสองตัวนะคะลูกค้าฉีดได้ทุกพืชค่ะ เป็นยาเย็นค่ะลูกค้าขาครอบคลุมเรื่องเพลี้ยเลย เพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไก่แจ้ได้ค่ะ แล้วก็เก่งแมลงหวี่ขาวทั้งคู่ด้วยค่ะ ถ้าซองนี้นะคะลูกค้าได้ 2 ไร่ค่ะ ถ้าขวดนี้เนี่ยประมาณ 8 ถึง 10 ไร่เลยค่ะ ดูสารกันก่อนเลย ถ้าเฟซีต้าจากหวีทองค่ะลูกค้า คือสารอะซีทามีพริด 20% ค่ะลูกค้า แต่ถ้าขวดนี้เนี่ยยาเพลี้ยตัวแรงอะค่ะ เป็นสารอิมิดาโคลพริดที่เข้มข้น 35% ค่ะลูกค้าค่ะ ถ้ายาน้ำทั่วไปตัวนี้เนี่ยเข้มข้นแค่ 10 ค่ะ แต่ขวดนี้ 35 ลูกค้าค่ะ แรงกว่าเก่งกว่าค่ะ ออกฤทธิ์ไวลูกค้านะ เลือกได้เลยค่ะลูกค้าทั้งสองตัวเลยนะ และขอแจ้งมาเลยค่ะลูกค้าค่ะว่ายาฆ่าแมลงทุกตัวค่ะ ต่อให้เก่งแค่ไหนนะคะ ลูกค้าควรมีการสลับกลุ่มการฉีดค่ะ เพื่อป้องกันการดื้อยาค่ะ ทั้งสองตัวนี้คือกลุ่ม 4A ทั้งคู่ค่ะลูกค้านะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องประมาณ 3 รอบแล้วค่ะ ลูกค้าอย่าลืมเปลี่ยนกลุ่มกันนะคะนะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ